สวัสดีครับฮามักม่วนนะครับ วันนี้ โอ้ มาดูไอ้พี่เขาเลี้ยงอ้นเนาะ ไม่เจอนะครับ ก็เลยแวะมาสวนมาหาหญ้านะครับ มาให้หนูนะหญ้าหวานนะครับ นี่นะ โอ้อย่างสวยเลย เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับหญ้าหวาน อย่างสวยเลยครับ หนูจะได้กินเปลี่ยนบรรยากาศมาเนาะเปลี่ยนอาหารมาเนี่ยหญ้าหวานนะครับ เยอะเลยนะนู่นๆนะ เนี่ย นี่จะเก็บไป เยอะๆเลยนะมีเยอะอวบๆทั้งนั้นเลย นะ หญ้าหวาน เยอะนะครับ จริงๆผมที่ว่าปลูกข้าวโพดไว้อยู่นะแต่ มันไม่สวยเนาะ เดี๋ยวก็จะหักไปด้วยเนี่ย ไม่งามนะข้าวโพดแต่หนูมันกินได้อยู่นะครับ เอาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มาเรามาหว่านไว้หัวมันน้อยๆเดี๋ยวเก็บ จัดไปด้วยเลย ให้มันกินนะครับ เนี่ยหญ้าเอา เยอะครับหญ้าหวาน โอ้ ได้เยอะเลยนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอเนาะ ได้ตัดทุกวันนะฮะ ไม่ต้องกลัวมีเยอะนะฮะแต่ช่วงนี้ ไม่ค่อยจะออกมาตัดบ่อยเพราะว่าเพิ่งออกโรงพยาบาลมาเนาะ นี่ข้าวโพดนี้เขาก็กินนะ ไม่สวยให้เขากินทั้งเปลือกทั้งใบเลย เขากินได้ครับมันก็กินหญ้าแหละ นี่นะเป็น อาหารของเขา ที่ดีเลยนะครับ เยอะครับหญ้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวจะหมดนะครับ น่าหาปลาเนาะ โอเคครับเดี๋ยว เจอกันที่บ้านนะครับอาหารให้หนูนะ ถึงบ้านแล้วนะครับค่ำมืดแล้ว เดี๋ยวจะลองให้มันกินนะครับ หญ้าหวานหญ้าหวานเปิดดูหน่อย วิ ดูคอกนี้ไอ้คอกขี้ดื้อ โอ้กองเต็มอันนี้4ตัวนี้ต้องเป็น หนูใหม่ ที่แยกออกนะฮะแยกออกจากแม่มันนี่ ไอ้พวกเก่า เอารวมกันนะไม่มีที่ไว้เนาะ แรกก็ เอาให้ นี่ก่อน ให้เขาได้กินกับธรรมชาตินี่ กินอายโอ้ยกูเหมือนได้อยู่ในสวนเลยอยู่กับท้องไร่ท้องนาเลย แล้วก็ให้เขาไปนะครับ กินเยอะๆหน่อย นี่ ตัวเล็กๆนี่มันก็ต้องหัดกินนะแต่ธรรมชาติมันนะสอนมามันก็ต้องกินนะครับ เพราะว่าเขามีสัญชาตญาณของเขาเนาะ นี่ข้าวโพดหัวน้อยด้วย ให้เขาไป นี่นะ น่าจะพอ ให้ลองกินก่อน แล้วก็5ตัวนี้เนาะ กันนะ ให้เข้าไป นี่นะ ให้แค่นี้นะครับ อันที่มีลูกนะครับ มีลูกนี่ให้เขาเดี๋ยววิ่งแล้วลูกเขาวิ่งจ้อนแจ้นแจ้นเลยวิ่งแจ้นเลยเห็นไหม โอ้แข็งแรงแข็งแรง แต่ถ้าเขาได้ กินหญ้าน่าจะดีเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง กล้องไม่นิ่งกล้องไม่นิ่ง เขาก็จะไปทำรัง จึง ครับ ข้าวโพดหัวน้อยด้วย หมด นี่นะครับ เดี๋ยวเขาก็เอายาไปทำรังให้ลูกเขาเนาะ นี่ก็ทำเป็นที่หลบเลย โอ้ครับ นี่ถ้าเขากินดีจริงๆนะเย็นนี้เราก็ให้อาหารแค่นิดเดียวนะครับให้เขากินหญ้า เรือจะไม่ให้เลยให้เขากินหญ้าเลยเย็นนี้นะครับ อาจจะเสริม อาหารรวยหน่อย เนาะอันนี้ก็ให้เขา โอ้ เกลี้ยงครับเกลี้ยง เริ่มกินละ เนี่ย โอ้นี่ กินเละเลย อันนี้เอาไปทำรังนะฮะ รอกินอาหารแต่ลูกมันแทะเล่นโอเค อันนี้ก็กินนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาอาหารหมูนมเข้าเสริมให้เขาดีกว่า นี่ อาหารหมูเนมก็เสริมนะครับ จะได้กินกับหญ้าเนาะ สดแล้วนะครับ มันก็ ทำให้รสชาตินะ ของหนูเนี่ย เขาบอกว่ามันดีขึ้นมันเป็นธรรมชาติขึ้นนะครับ จะไม่เหม็นคิ้วอาหาร ไม่เหม็นกินอาหารนะ พยายามเน้นธรรมชาตินะข้าวโพดข้าวเปลือกแล้วเนี่ยหญ้านะครับ เพราะผมเคยกินแล้วไม่เหมือนที่ซื้อมากินเลย โอ้ย เป็นหวัดเลยตัวเล็กๆ แข็งแรงครับดูดิ วิ่งน้องแรงน้องแรงเลยเดี๋ยว ผมจะเคลียร์เอาอันนี้มาได้ฮะแม่มันดุอ่ะ เอาไอ้ถ้วยอาหารพอดีมันไม่มีถ้วยเป็นถ้วยดินเนาะพูดดูห้อยห้อย <coughs> โอเคครับเดี๋ยว เจอกันนะครับอัปเดตนะครับโอ้แข็งแรงแข็งแรงนะครับ ขอบคุณนะครับที่ ติดตามให้กำลังใจนะครับกับฮามักม่วนนะฮะ เดี๋ยว จะมีคลิปดีๆนะครับและมีอะไรที่อัปเดตนะครับ ลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับใครมีอะไรแนะนำนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับยินดีที่จะปฏิบัติตามนะครับและขอความรู้จากครูบาอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับคนที่มีประสบการณ์เนาะ แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ